สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับทุกคน วันนี้พามาขับ รถเหมือนเดิม Grab และ Bolt นะฮะ วันนี้ไปที่เดิมบ้านปง มาลุ้นงานแรกกันครับ ว่าจะเป็นของแอปอะไร เจอกันตอนงานมาเลยนะครับผม งานแรกมาแล้วครับผม ไป ก๋วยเตี๋ยวสีฟ้าครับในเมือง น่าจะเป็นเกาหลี เราได้อยู่สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะ ไปรับลูกค้ากันเถิด ส่งเรียบร้อย งานที่สองเป็นของโบนะ แถววัดเจดีย์หลวง ไปเข้าซอยนิมานเก้าสิบบาท ไปรับลูกค้ากัน ส่งเรียบร้อยครับเก้าสิบบาท ซ้ายนี่โดนล็อกล้อหมดเลย รถยนต์ ห้ามจอด งานมาแล้วครับทุกคน แกลบแกลบ สามร้อยสิบสี่บาท ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับผม ปักหมุดกลับกันเถิด สามร้อยสิบสี่บาท ปักโบดีกว่าครับ งานโบมาแล้วบ้านข้างวัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเราได้หนึ่งร้อยเก้าบาทนะ รอลูกค้ามาขึ้นรถ
นี่คือถึงแล้วเหรอคะ
ยังครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งข้างในนะ
อ๋อคือแบบ เมื่อเคยเดินครั้งแรกก็คือครั้งนี้นะคะก็เลยไม่รู้ว่าแบบปักตามรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าถ้าพี่มีอะไรแนะนำก็บอกได้นะคะ
ทำรีวิว
มันดูจะร้อนมากหนูอยากได้แบบว่ามุมวินเทจวินเทจที่เขาเดินแล้วมันร่มๆก็คือตรงนี้เลยไหมคะ
ใช่ ร่มอยู่นะ ข้างใน
อ๋อจริงๆคือเขาเดินในนี่เหรอคะ
ครับผม อันนี้ลานจอด
ว้าย
drop off นะ
อุ้ยต้องเอาตรงนี้เลยเหรอคะจริงๆเอาตรงเมื่อกี้ก็ได้นะหนูร้อน
มันจอดไม่ได้
นี่เลยเหรอคะ So we have to walk like we have to walk back and go this way.
ใช่ แล้วก็ เดิน เดินข้างๆเลย
อืม
โอเค
แป๊บนึงนะคะ You have to scan จ้ะ ค่ะ
บ้านข้างวัดโอ้โหคนอย่างเยอะ วันนี้วันศุกร์นะฮะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ ผมก็จะหนีขึ้นดอยอีกแล้ว ผมปักหมุดมาเฉยๆนะทางผ่าน ไปลุ้นงานบนดอยกันดีกว่าครับผม งานมาแล้วเป็นของ Grab ครับผม แถวลานจอดวัดบ้านปงเนี่ย ไป สถานีขนส่งอาเขต ขนส่งหนึ่งขนส่งช้างเผือก สามร้อยยี่สิบบาท ส่งแถวนี้แล้วเนี่ย
จ้า
ครับ สแกนนี่ก็ได้ จะสแกนนี่ก็ได้
เออสแกนนี่
นี่ก็ได้
สี่สี่
สี่สี่
เรียบร้อยเจ้า
โอเค ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับทุกคน
ว้าว น่ากินจัง
ดูซีรีส์วนไป
จากโรงแรมชื่อดังของเกาหลีมายังญี่ปุ่นได้นะ
งานมาแล้วครับผมเป็นของโบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับผม ส่งเสร็จแล้วตอนนี้ รถยังติด ผมปัก Grab แล้วตอนนี้ Grab ราคาดีด ปักไปทางผ่านเอาหมด ตอนนี้สี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้ว ได้งานแล้วครับผม Royal Lanna ไป เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ไม่รู้ลูกค้าจะยกเลิกหรือเปล่า ไม่น่ายกเลิกนะสองกิโลเอง
Sebelum kita macam mana? Kalau macam you tak progress, uh, you masih dekat master ke, memang dia dia tak tak layan lah.
Tak tak boleh tak layan dah kan.
Tak layan lah. Ya, macam tu. Uh, walaupun kita ni skill physiotherapist dengan akademik lagi,
Ha. Ha.
uh, kalau tak ada P H D, susah lah.
Dekat akademi nak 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 sustain kan.
Ha, susah nak sustain. Aku rasa macam eh, cepat ni. Bila nak dapat senior lecturer?
Tapi okey lah.
Tengok uh, Doktor Jamilah masuk terus dapat senior lecturer.
Yang tu
Hmm.
yang tu plus point lah. And tu want to say dah, you ada P H D terus dapat senior lecturer. So they do they don't want to pay the extra salary.
Ha.
Ah, you understand?
Ah.
So if they give the post already, then terus dapat senior lecturer. Macam Priya juga, dia ambil P H D terus upgrade to senior lecturer. Kalau daripada lecturer dia nak
ส่งเรียบร้อยอะตอนนี้ เกือบมืดอะ ผมว่าจะไหลไป แถวบ้านปง ไม่ไหวอะรถติด ติดสุดๆเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำเรียบร้อยฮะลุยกันต่อ น่าจะงานสุดท้ายแล้วนะ ขอสักสามร้อยจังๆ ไปฮะลุยฮะ ลุ้น ขอขอได้ค่ำๆมืดๆหน่อย รถติดช่วงนี้ งานมาแล้วครับทุกคน สองร้อยสามสิบเก้าบาท ไปส่งแถวอบตสุเทพนั่นแหละ ไปไปรับลูกค้ากันครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยฮะตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา สรุปเลยฮะ Grab สี่งาน หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท Bolt มีไหนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรอ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Grab เจ็ดร้อยห้าสิบสามครับผม ประมาณ หนึ่งพันแปด กลมๆ กลับบ้านครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ